สวัสดีค่ะ มาเจอกับบี <laughs> วันนี้บีมา ช้อปปิ้งข้างนอกเนาะ ก็คือจะมาหาของขวัญวันคริสต์มาสให้สามีค่ะ นึกอะไรไม่ออก พอดีมีคนไข้มาให้ไอเดียดีมากเลยอะ คนไข้เขาบอกว่าเขาอะคือสามีเขาชอบดื่มเบียร์ใช่ไหม เขาก็เลยเก็บเบียร์เนี่ย ก็คือตั้งแต่วันที่1อะถึงวันที่24อะไรเงี้ย ก็คือแบบเบียร์มันก็จะแบบแตกต่างกันไป บีก็เลยได้แบบได้ไอเดียมาจากเขา คือแบบ บีเพิ่งซื้อของขวัญเหมือนกัน คือบีนึกอะไรไม่ออกเลยว่าจะซื้ออะไรให้ดี เสื้อผ้าก็ไม่สามารถ เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องไปลองเองใช่ป่ะคะ ก็เลย เนี่ยค่ะ บีเพิ่งไปซื้ออันนี้มา อันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ ติดมาดูกันเลย มาดูกันเลย เดี๋ยวเมื่อวานเนี้ยค่ะ บีไปรับใบประกาศนียบัตรมา แต่ว่าเดี๋ยวบีจะ ลงรูปแล้วก็ลงวิดีโอให้ดูอีกทีนึงนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ มันจะมีแบบเนี้ย เป็นเบียร์ บีว่าเป็นแบบกระป๋องอะมันค่อนข้างจะง่ายอะ ก็เลยโอเค มาเริ่มกันเลย บีซื้อมาเมื่อกี้ค่ะ 24 กระป๋อง 24 กระป๋อง กระป๋องหนึ่งก็ประมาณ 2 ยูโรกว่าๆ ก็เลยอย่างนี้ กระป๋องที่1ผ่านไป กระป๋องที่2 ตรงไหนดี วันที่2 เห็นไหม แล้วก็ 3 ก็อย่างเงี้ยค่ะ บีก็จะติดไปเรื่อยๆ 3 4 คือมันเป็นไอเดียที่ดีมาก แต่ว่ามันจะแย่ต่อสุขภาพอะดิ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแบบเขาคงไม่ได้ดื่มทีเดียวหมดอะไรประมาณเนี้ย <laughs> บีทำงานวันนี้วันสุดท้ายค่ะ ก็คือมา แล้วหลังจากนี้บีก็จะมีวัน พักร้อนนะคะ ประมาณเกือบ2อาทิตย์ เกือบ2อาทิตย์ เกือบ2อาทิตย์ นะคะ ก็ติดไป ติดไปเรื่อยๆ ติดไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่ 24 นะคะ แล้วบีก็จะไปใส่กล่อง ใส่กล่องก็คือแบบเอาวันที่1ลงไปข้างล่างก่อนอะไรเงี้ย แล้ววันที่2ให้ดูเหมือนแบบว่าเราเก็บทุกวันอะ แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เก็บทุกวันไง มาซื้อทีเดียว <laughs> บีคิดอะไรไม่ออกจริงๆค่ะ ถ้าใครคิดอะไรไม่ออกก็ ลอกเลียนแบบได้นะ นี่ ก็ติดไป ไป วันนี้บีมาขอใช้สถานที่ร้านกาแฟเพราะที่บ้านคงทำไม่ได้เพราะสามีอยู่ที่บ้าน เสร็จแล้วอันนี้10กระป๋องละเดี๋ยวบีขอเก็บแป๊บนึง วันนี้ที่ทำงานบีค่ะก็มีการเลี้ยงมีแบบเลี้ยงไอเนี่ยค่ะเลี้ยง วันคริสต์มาสกัน แล้วก็ได้รับของขวัญจากที่ทำงานด้วย ก็คือแบบบีเพิ่งจบการศึกษาเมื่อวานใช่ป่ะคะเขาก็ให้ของขวัญโอ้ยร้องไห้กันใหญ่ <laughs> คือแบบไม่คิดว่าเขาจะแบบให้ความสำคัญเราอะไรประมาณขนาดนั้นน่ะ เออหมอก็ถักเป็นแบบ เดี๋ยวบีค่อยโชว์อีกทีหนึ่งดีกว่าว่าของขวัญน่ะที่บีได้คืออะไร เสร็จแล้ว ถ้าใครมีแบบไอเดียเจ๋งๆก็บอกบีด้วยนะ คอมเมนต์มาเลยค่ะว่าแบบของขวัญอะไรควรจะ ถึงจะดี คนขายมองหน้า <laughs> On, <laughs> kyllä. En voi keksiä mitään muuta kuin siis tiesi, että tämä tulee meidän potilasta, niin hän sanoi, että hän on kerännyt joka päivä. Mä että onpa hyvä idea oikeasti. <laughs> Joo, kyllä. Mitä sä teet? <laughs> Joo. <laughs> นะคนขายบอกเฮ้ยมันเป็นไอเดียที่ดีมากเลยอะ มันเป็นไอเดียที่ดีมาก นะมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยแต่ว่ามันใช้เงินแค่นั้นเอง <laughs> ถ้ามีตังก็ซื้อได้ เพราะมันค่อนข้างแพงบีว่าเพราะที่เบียร์ที่ฟินนะเนาะ กระป๋องหนึ่งก็2 ยูโร3 ยูโรค่ะประมาณเนี้ย คือสำหรับคนไม่ดื่มอะเนาะมันก็แพงอะบีไม่ดื่มไงบีก็ว่ามันแพงไง แต่ถ้าคนดื่มเขาก็ไม่แพงไง <laughs> เออ เราหวังไงหวังของขวัญหวังของขวัญว่าเราจะได้อะไร แต่บีก็พอจะรู้แล้วแหละว่าบีจะได้อะไร <laughs> เออ อันนี้ไว้ก่อน นี่19ละ 20มี ผู้ชายนั่งอยู่ตรงเนี้ยเขาบอกว่าถ้าฉันได้คงจะดีนะเธอมันเป็นไอเดียที่ดีมากเลย <laughs> ตลกดี21แล้ว คือแบบบีเอาแบบ ยี่ห้อละขวดยี่ห้อละขวดอะไรอย่างเงี้ยยี่ห้อละกระป๋องคือแบบแตกต่างกันไปอ่ะ23มี Carlsberg ด้วยนะไม่ธรรมดา Carlsberg จริงๆบีอยากจะซื้อแบบพวกเบียร์สิงห์เบียร์อะไรอย่างเงี้ยมีเหมือนกันแต่ว่าคือแบบมันเป็นขวดนะคะมันไม่ใช่กระป๋องอะบีก็เลยไม่เอาดีกว่า หมดแล้วทั้งหมดก็จะเป็น20 13อันนี้ นี่ เดี๋ยวบีจะให้ดูคันนี้ คือมันเยอะมากเลยก็24กระป๋องอะเนาะมันก็เลยแบบเป็นพันเลย ตลกดีอะสนุกดี คนขายมอง <laughs> มองแล้วก็ยิ้ม แง่คือแบบก็ประมาณนี้แหละบีให้ดูแค่บางส่วนเฉยๆโอเคถ้างั้นน่ะบีไปแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะว่าบีจะลงคลิปอะไรขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามบ๊ายบายค่ะ